สวัสดีค่ะ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการล้างเมล็ดแคคตัสนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ปกติเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นกระชอนนะคะ กระชอนตาถี่ๆที่เป็นกระชอนที่เขาใช้ตักปลาหางนกยูงอะไรพวกนี้เนาะ ที่เขาใช้ตักปลาหรือว่าตักอาหารปลาทิ้งนะคะ ก็แต่ทีนี้เราไม่มีนะคะ ก็จะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้ หรือว่า ใช้เป็นอันนี้จะเป็นกระชอนที่ใช้ทำกับข้าวเนาะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ก็ จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ เอาผ้าขาวบางมา ผ้าขาวบางนี่จะเป็นผ้าที่ใช้นึ่งข้าวนะคะ <laughs> แต่ว่ามันไหม้หลายรอบแล้วเก่าแล้วนะคะ ก็เลยเอามาใช้เป็น ผ้าสำหรับล้างเมล็ดนะคะ ก็ เมล็ดเนี่ย เวลาที่ ข้างในของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นวุ้นๆ จะเป็นเนื้อๆนะคะ แล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ ถ้าฝั่งไหนที่อ้วนๆเขาก็จะมีเมล็ดเยอะเนาะ แต่ถ้าฝั่งไหนที่ เขาผอมๆก็คือเราผสมหรือว่าเวลาที่เขาติดเองเนี่ย เขาจะมีเมล็ดอยู่ข้างในไม่เยอะนะคะ เราก็แกะออกมาก่อน แกะในส่วนของเนื้อของเขาออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เปลือกมันเราก็ทิ้งไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยล้าง ส่วนของเนื้อเขาออกนะคะ แล้วก็ เอาเฉพาะเมล็ดไปตากแดดนะคะ นี่จะเป็นส่วนของโลบีเวียนะคะ เมล็ดอื่นๆเราก็ล้างวิธีเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้อ้วนนะคะ อ้วนๆแบบนี้เนี่ยก็คือฝั่งของเขาจะสมบูรณ์แล้วก็เมล็ดจะเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเราก็เอาพู่กันไปจิ้มๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผสมได้เนี่ยเมล็ดของเขา จะจำนวนเมล็ดจะเยอะกว่านะคะ บางทีถ้าเขาผสมเองตามธรรมชาติเนี่ย ละอองเกสรอาจจะน้อยนะคะทำให้เขา มีเมล็ดน้อยเนาะ ทีนี้เราจะใช้วิธีการให้น้ำไหลผ่านแล้วก็เราล้างก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านนี้ก็จะใช้วิธีการตากน้ำนะคะ เพราะว่า น้ำไหลผ่านเนี่ยบางทีถ้าน้ำแรงไปหรือว่าเราไม่ระวังนะคะ ก็อาจจะทำให้เมล็ด ไหลออกไปได้เนาะ แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นกระชอนตักปลาเรื่องน้ำ ล้นพาเมล็ดออกข้างนอกก็ไม่มีนะ เวลาถ้าเราจะใช้วิธีแบบน้ำไหลออกเราก็อย่าเปิดน้ำแรงเนาะ ว่าถ้าเราเปิดน้ำแรงเนี่ยก็คือ มันก็จะทำให้เมล็ดกระเด็นกระดอน ออกไปได้นะคะ เพราะว่า เมล็ดหนึ่งเนี่ยเท่ากับแคคตัสต้นหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็อย่างพวกสายพันธุ์โลบีเวียอิชินอฟอะไรเงี้ย บางทีถ้า เมล็ดที่กระเด็นออกไปอาจจะเป็นเมล็ดที่ ดอกเขามีความพิเศษก็ได้เนาะ เราก็คิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดทุกเมล็ดเราก็ จะรู้สึกว่าเขามีความพิเศษนะคะ เราก็ระวังพยายามอย่าให้เมล็ดกระดอน ออกไปเนาะ โอเค เราก็ล้างขยี้ขยี้ให้ เมือกเขาออกไปให้หมดนะคะ ส่วนเนื้อกับส่วนเมล็ดให้แยกกันนะคะ ก็ถ้าใช้ผ้าขาวบางแบบนี้เนี่ยก็คือ ส่วนของเนื้อเขาไม่สามารถที่จะ หลุดออกไปได้เนาะ เราก็ใช้วิธีการเขี่ยนะคะ เขี่ยเมล็ดออกมาข้างๆแบบนี้ แต่สำหรับใครที่ใช้เป็นกระชอนตักปลานะคะ เวลาขยี้ขยี้เนี่ย ส่วนของเนื้อเขาก็จะสามารถทะลุไหลไปกับน้ำได้เนาะ แต่ว่าปัญหาอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราล้างเนี่ย เราก็ต้องสังเกตนะคะว่า รูของกระชอนเนี่ยเขา ใหญ่ไปไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาใหญ่ไปเราก็ต้องเอากระมัง มารองข้างล่างนะคะ เพราะว่าบางที เมล็ดก็อาจจะหลุดรอดออกไปได้เนาะ เราก็จะได้ไปเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างบางคนเขาขายเมล็ดอ่ะ ก็คือ บางทีเม็ดละ2บาท3บาท บางชนิดก็5บาท10บาทอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเงิน ทั้งหมดนะคะ หรือว่าสำหรับสายพัฒนาสายพันธุ์นะคะ ก็คือเมล็ดหลุดรอดออกไปก็อาจจะเป็นต้นที่มีความพิเศษก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้น เวลาล้างเมล็ดเราก็ต้อง ใส่ใจนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ ได้มาแบบนี้นะคะ เราก็เอาเขาไปตากไว้ก่อน อย่างน้อย1วันนะคะ 1แดดนะคะ ไม่ต้องตากแดดก็ได้ ก็คือเอาไว้ในที่ร่มที่ลมโกรกนะคะ พัดผ่านได้ดีนะคะ แล้วก็รอให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็เราเก็บ เสร็จเราค่อยเอาไปเพาะนะคะ วางไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้ลมพัดผ่าน 1 วัน อย่างน้อยนะคะ ให้เขาแห้งดี แล้วก็เราเก็บแล้วก็เอาไปเพาะนะคะ โอเคค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ เมล็ดที่เราตากไว้ 1 วันแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราเก็บเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเมล็ดผักทั่วไปเลย ไม่ซูมนะ เห็นไม่ชัดเลยเนาะ เดี๋ยว แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปเพาะได้เลยเนาะสำหรับวิธีการเพาะก็ ลองไปค้นหาในช่องนะคะ มีทำคลิปเอาไว้นะคะสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดแคคตัสนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเกษตร หรือว่าเกี่ยวกับแคคตัสไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆ หรือว่ามีข้อแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าบางอย่างบ้านนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ เทคนิคบางอย่างนะคะ ถ้าใครมีอะไรดีๆแนะนำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ